สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้มาเบิ่งบรรยากาศบานเต้ลาวเนาะรถนี่โคตรล้าเลยละ่ะจนผมไม่บอลจอดเลยพี่น้องนี่โอโ้โหหนาวเยียดเลยวันนีก้กีกายมาก็เลยว่าสีไทยบรรยากาศให้บรรดาทานนะครับเบิง่งขับสมน้ำกัดโอ้รถตึกหลาย สนามกีฬาลัก16พี่น้องโอ้โหคนนี่ตเต็มเลยน <laughs> เนาะเล่าพบเวียดนามนเนาะบรรยากาศดนมีเธอหนึ่งแบบนี้พี่น้องบ่ค่อยได้เห็นได้บรรยากาศแบบน,นี้ปัจจุบันนี้ถ้าว่า,าทีมชาติล่าหรือว่าลา่าเฮาเตะนี่โอ้โหคนนี่ หลังไลเทมาเลยละ่ะอันนี้นี่ป้าทุกรถนี้เต็มเลยเนาะเป็นทรายเงาเลยแคมทางทางนอกกเต็มเนาะทางในนี่บกให้ว่าเทิงละอ่ป้าทขกขปเจ้ากับห้าก้เห็นอแล้วก็บะฮู้ซว่ามีเตะบ้านมันนี่แต่ว่ามาแต่ในเมืองพอดีว่วามาเห็นอันนา มาเห็นนัน่นรถจอดเต็มตามทางก็เลยว่าเข้ามาพี่น้องเอา้าโอ้โหกำลังคึกค,คืนมุ่นสุดป้าคนพี่น้องเลยป้าบ่อนาเสื้อเลยได้นน่เข้าทางไหนละบ,บาดน,นี่เอา้าคือว่าเมื่อเมืเ่ออะไรนี่โอ้ลาวพบเบียด เตะั้งแต่แปดโมงซุนซุนก็แหละตอนนี้กับแปดพอดีน่าชีชมิมดตังหนึ่งก็น,น่าชีชมดตังหนึ่งโอ้โหพี่น้องเอ้ยอันนี้น่าจะลดมาเตะวียดัดผมบอานนี่ปาดวียดแมนบอกปาทุกบอลน่าเสือเลยว่าชีคึกคื้นแบบนี้พี่น้องโอ้ยดีใจด้เทีว่าด้แว่ และก็ได้เก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องนะครับชมเนาะเออโ,<ฮ>โอหปาดทุกคนคือสีลายเข่าทางได้บานนี่บม่คเคยได้มาจักเถื่อนนี่ <c oughs> เออโอ้บอเยเลยติดตามข่าวก็เลยบงงพี่น้อง อ้าวขอมเมื่อมาเลยโอ้บรรยากาศอันนี้บรรยากาศอยู่ลุ่มเนาะบรรยากาศอยู่ลุ่มพนะี่น้องนี่โอ้อ้าวคือมิตเจลีนี่อืมบรรยากาศอยู่ลุ่มนี่บ่อคนบ่อถ้ำมาดาพี่น้องนะเอ้ย โอ้สบายดีเออเอาหมดเลยแล้วอะไรากันได้ตั้งเดียวเออะชิมอะไรเที่ยวคนน้อยไปอันนี้โมฮูซำเดยเห็นเอารถคือจอดไลน์ได้ไปไปในเมืองพุูดมาคู่เดียวนะไปเอากลังกายต้องมานี่ฮะ ไปเห็นรถเจอไหนแล้วอะไรบู่ซำก็เลยมาไปเสิร์ชเบอรมงคอ่เอ้าวัาลาวก็ปัก็เลยเียวคนได้ไปรอใเรถกันทีมืออะไรบ้านยังดีโอเคอากาศอ้อมหอบเลยนะโอ้ตอนนี้เบดตังหนึ่งพอดีเมอร์ตังหนึ่งพอดีพอ โตรบาคนเลยเนาะมีน้ำอย่าบ่ตื้อน้ำก่อนไปน้องสื้อน้ำกับบรรยากาศแบบนียกหักเบิ้งหากโหผู้ชายผู้สาวเต็มบรรยากาศอยู่แถวนี้เดอคน้อ ่ามีเงินสำบันโอ้โหเอาหลอเบิ้งสกเออหลอกเบิ้งสกอนพี่น้องบรรยากาศสดสดขายดีขนาดเลย

อันชโรชัผมมีวะสาวพันกเลดเออผมมีอะไรจ้ะสาวพันกิล่ะอเ,บบเออมีสลับบันอยมีสลิปปุ๊บอันใหญ่กันมาสมบรรยากาศต่อพี่นอง <laughs> ตอนนี้พอดีเมดต่างหนึ่งนะข้าพเจ้าไปยมทันได้เขาไปในเลยนะพอดีว่าโอโ้โหคนกำลังไลออกมา ไปอันนี้ทางออกว่ะโอ้ยทางออกทางเขาทางได้ทางออกทางเขาด้วยโอ้โหโคตรโคลงักแตงเลยนี่พี่น้องเลยอ๋ออันนี้มันยุ่ลุมเนาะ ตัวน <of> ี้เป็นยูลุมเขาเข่าได้ว่าดิเขาได้เขาได้ขังเข่าทอะไรอยู่นจ่วนี้าอะไร้่จ้นจอยากเข่นจบอยากใจแปลกนี่ไ่จ เว้ยขอบบอมีจอกทุกน้งเขาบอด้ว่าสันเป็นอ่อมไปกินก่อนกินก่อนอ่าแบบนึงเพื่นองกินก่อนเพราะบะมีจอกได้ต้องได้เอาจอกเข้าไปเพราะเพิ่นบอให้เอาทุกน้ำเข้าไป นี่พี่น้องเขาจะได้เข่าด้านหลังหลายอิลีคนหลายอิลีเนะาะปาพิลึกพิโลต้องได้ยางมามาเข่าด้านหลังพี่น้อง <laughs> เป็นโซนดีเนาะอ่าโซนดีโอ้โหผมพิลึกพิโลลายอิลีเขาโซนดี้ทางพี่โอ้โห ข้าวนนี้เป็นอะน่อนอ่กรไดาษนะกินสาวก็ได้นะตามปี่แซมแล้วอยู่ี่แามแล้วทางนี้น,นะ Thank you เ <Okay. S 1> วอโอเคบไปแล้วพี่นองมาเนี่ย มาแล้วเป็นออกมาแล้วตังที่สองโหบรรยากาศเบืองคนป้องก็ความหลาย cốt <coughs> này <coughs> Terima kasih telah menonton! E uh... มแล้แบานี้สามศูนย์เรไปน้องอนลา i ah. งดูพี่น้องเอ้ย <c ười> ขึ้นขนาดเลยป้อจอดจนกลางทางไปเลยก็จอดดีเดี๋ว่าเครื่องทางเลยพี่น้องอ่นี่เครื่องทางเลยได้ <c ười> ออโต อันแรกคือ่าประเทศลาวคืนมนนนวมนซึนได้ติออกกอนกับบสมะเมื่อใดเพราะว่ารถสไลดยใหหน้องเวียดเอหน่องลายสุดกว่าคนลาวอีก các bạn đi quá không hàng okay. hàng mình để lốt mất. สายเลยพี่น้องเอ้ย